สวัสดีค่ะ ในช่วงโควิดทำให้เราได้มีโอกาสย้อนกลับไปนั่งดูรูปเก่าๆ ที่ได้ไปบวงสรวงสักการะสถานที่สำคัญต่างๆ เราจึงนำพิธีบวงสรวงแบบโบราณมาให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ ที่แรกที่เราจะพาไปคือพระธาตุหล้าหนองหรือพระธาตุกลางน้ำจังหวัดหนองคายค่ะ เราเดินทางไปในช่วงเดือนมิถุนายนปี 2563 ค่ะ โดยเดินทางออกจากกรุงเทพไปพักที่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดร ซึ่งห่างจากพระธาตุหล้าหนองประมาณ 30 กิโล และเดินทางไปทำพิธีบวงสรวงพระธาตุในเช้าวันรุ่งขึ้นค่ะ ก่อนที่จะลงเรือของชาวบ้านที่มีให้บริการอยู่บริเวณหน้าวัด ไปทำพิธีบวงสรวงที่กลางน้ำกันค่ะ ตามตำนานอุรังคธาตุหรือตำนานพระธาตุพนมกล่าวไว้ว่า มีพระอรหันต์5พระองค์ ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้ามาจากประเทศอินเดีย โดยนำไปประดิษฐานทั้งหมด 6 แห่ง ในประเทศลาว 2 แห่ง ประเทศไทย 4 แห่ง หนึ่งในนั้นคือพระธาตุหล้าหนองแห่งนี้ โดยในปีพุทธศักราช 2109 พระชัยเชษฐาธิราช กษัตริย์แห่งอาณาจักรล้านช้าง ได้สร้างเจดีย์ครอบองค์พระธาตุ ตั้งอยู่บริเวณกลางวัดพระธาตุ ซึ่งวัดพระธาตุแห่งนี้มีพื้นที่ไม่ต่ำกว่า 100 ไร่ แต่เมื่อถึงฤดูน้ำหลาก น้ำก็ค่อยๆกัดเซาะตลิ่งบริเวณวัดพระธาตุ จนในปีพุทธศักราช 2300 น้ำในแม่น้ำโขงได้กัดเซาะตลิ่งของวัดจนพัง เหลือเพียงองค์พระธาตุตั้งอยู่กลางน้ำ และเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ในวันที่ 20 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2390 พระธาตุได้พังลงในแม่น้ำโขง แตกออกเป็น 3 ส่วน ความยาวทั้งหมด 33 เมตร ห่างจากฝั่งราว 180 เมตร เหลือโผล่พ้นเหนือน้ำเพียงแค่ครึ่งของฐานสี่เหลี่ยมเท่านั้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสร้างความตกใจให้แก่ชาวหนองคายเป็นอย่างมาก ตามคำบอกเล่าของชาวบ้าน ได้บอกไว้ว่าที่พระธาตุพังอยู่กลางน้ำ เป็นเพราะองค์พญานาคราชอยากได้พระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของเหล่าพญานาค ลงไปประดิษฐานณเมืองบาดาล ตามคำบอกเล่านี้ทำให้เห็นถึงความมหัศจรรย์ เพราะแม้พระธาตุจะจมอยู่กลางน้ำเป็นเวลากว่า 170 ปี แต่กลับไม่สูญสลายไปกับกระแสน้ำ ดังมีองค์พญานาคราชได้ปกปักรักษาพระธาตุแห่งนี้เอาไว้ นี่คือใจแห่งความศรัทธาในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ของเหล่าพญานาคราช และต่อจากนี้คือพิธีบวงสรวงแบบโบราณ ด้วยใจที่เลื่อมใสศรัทธา ต่อพระพุทธศาสนา และพญานาคราชที่ปกปักรักษาพระธาตุหล้าหนองแห่งนี้
น้ำวนกลับมานะลูก
องค์ปฐมแห่งมวลนาคนาคา พญา นันตนาคราชนกอภิวาทนาราชราชา ทรงพระบุญญา ด้วยพระบารมี พระนางอุสานันตาวดีเท วีทรงงามนาชีสีชายาเอกอนันต์ วันทาไทยผู้ยิ่งใหญ่แห่งบาดาลลูกหลานโยสาธุการพระผู้ทรงญาณ ด้วยพระบารมี องค์พญา นาคมุนจาลิน นาคนาชิน แห่งวังนาคา ทรงหักษา พระศาสนาแห่งองค์สัมมาสัมมนาโคดม สง่าสม ด้วยพระบุญญา พุทธ บูชามหานาคนาชี พระนางเทวีเสนานธโน พบนาคมแห่งวังบาด ตำนานองค์ผู้ ชงลา องค์ทรงพระเมตตา ทรงบนยา ธรรมบารมี ทักองค์ทรงสีเดชวิธีป้องมาร พระนางทองคำสีปางตาลทรงงามตระการ วังนาเขียนคำชะโนดงามตระการ เมืองบาดาลองค์นาคานาชีศรีสุโธบารมีอธิบดีมหาราชนาคา
องค์นาคีเจ้าเสด็จเต้าเนืองเนืองสุขท้องเหลืองเขียวแก้วดุดังแผ่วแทงทองกองตบไม้ตั้งตีฉาบตึงพินดูเรียเทวสินตั้งห่วมยินนำหอยออดอ้อยซ้อยจุติเห็นเป็นสง่าแก่ดวงงามใสโสภาองค์นางพญานาคีเจ้าเล่าองค์นาคน้อยใหญ่น้อมหาย่อก่อนน้อมวันท่าต่อบุญญาองค์ทานสุดเลิศล้ำละเมตตาธรรมอันสูงใหญ่เสด็จใดด้านดาวสะสมสร้างบารมีอันมานีเป็นทรัพย์เป็นทองเป็นแก้วเป็นกองเต็มทองพะลงยาทานบริวารนั้นกวงใหญ่ไพศาลองค์เทพีสิบาดาลประทานพรลูกล้านทาน
ก่อนเชิญองค์เจ้ายาอัญเชิญมาไหว้ พรพนมกรยอไหว้วอนขอพรท่านของขมา มาลาอันใบสีตกแต่งดีน้อมบูชาถวายองค์เทพนาคาด้วยศรัทธาจากใจจริงสัจจาและวาจาที่ตั้งมาต่อองค์ทานขอจงทรงบันดาลให้พลันพ้นสำเร็จยิ่งถวายพรพรบูชา องค์นาคานาคีทานทรงดลและบันดาลแด่ลูกหลานเจริญผล ขอบุญพระชินสีนาคนาคีและนาคา ทรงโปรดมาเมตตาให้พวกข้าสุขสมรังหวังสิ่งใดให้สมพร
ด้วยใจที่ศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ในของโบราณ ในตำนานพญานาค จะนำทางไปที่ไหนต่อนั้น ติดตามกันได้ในคลิปหน้า ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องศรัทธาแห่งสายบุญกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ